โอเมยโชเปอร์สวัสดีครับ อยู่กับ game arthi วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวนาขั้นบันได ป่าบงเปียง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่เราจะไปป่าบงเปียง เรามาแวะที่น้ำตกแม่ยะกันก่อน แวะทานปิกนิก แวะทานอาหารกลางวันที่น้ำตกแม่ยะ น้ำตกที่มีความสวยงามเป็นอันดับสองของประเทศรองจากทีลอซู ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม่ว่าจะเสียงนกเสียงน้ำทำให้เราสดชื่นมากเลย ได้เวลาเดินทางไปนาขั้นบันไดป่าบงเปียงแล้ว และเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย ก่อนถึงที่พักฝนก็ตกต้อนรับเราอย่างดีเลย พอไม่นานฝนก็หยุดตก พวกเราก็เริ่มสำรวจพื้นที่ในป่าบงเปียง บรรยากาศยามเย็นของนาขั้นบันไดป่าบงเปียงสวยงามมาก ไม่ได้มีแต่ต้นข้าว มีน้ำตก มีลำธาร มีภูเขา มีทุ่งนา มีป่า ชาวบ้านในพื้นที่ก็ทักทายเราดี ต้อนรับเราดีมากเลย พอสำรวจพื้นที่เสร็จเรียบร้อย พวกเราก็มานั่งพัก รอรับประทานอาหารเย็น พอถึงเวลาก็จะมีคนมาเสิร์ฟอาหารเย็นให้พวกเรา เสิร์ฟเป็นขันโตกอาหารอร่อยมาก ก็ขออำลาบรรยากาศยามเย็นไปก่อน ขอตัดภาพมาบรรยากาศตอนเช้าเลย หมอกสวยมากครับ อากาศข้างบนนี้ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ขอบคุณพี่ๆเกษียณวัยข้างๆบ้านนะครับ ที่ปลุกพวกเราในตอนเช้า ทำให้เราได้ออกมาดูหมอกในยามเช้าครับ อยากจะให้ทุกคนมาลองสัมผัสบรรยากาศยามเช้าในป่าบงเปียง เหมือนเพื่อนๆของเกมเองนะครับ มีความสุขกันมากๆ ถือว่าเป็นการพักผ่อนจิตใจได้ดีเลยครับ ก็ถึงเวลาอาหารเช้าของพวกเราเลยนะครับ ตื่นเต้นมากเลย วันนี้ได้รับประทานอาหารคือข้าวต้ม ไข่ลวกและผลไม้ ล้ำขนาดเลยเจ้า ทิ้งท้ายบรรยากาศสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ